มาถึงคนเกิดดาวห้าหรือคนที่เกิดเดือนห้ากันนะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆ ชอบการเรียนรู้ที่สุด เขาชอบอยู่ในสังคมกับคนที่มีความรู้หรือแนะนำความรู้ให้กับเขาได้ แล้วตัวเขาอะค่ะ ถ้าเขารู้อะไรมา เขาก็ชอบแบ่งปันความรู้ให้กับทุกๆคนด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาค่อนข้างที่จะเยอะ ศรัทธาศาสนาอะไรแล้ว เขาจะคลั่งในสิ่งนั้นมากๆ ถ้าเขาอะเชื่ออะไรแล้วอะ การที่เขาจะเปลี่ยนใจอะไรสักอย่างค่อนข้างที่จะยาก เป็นคนที่มีเป้าหมายแบบชัดเจน จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ ซื่อสัตย์ค่ะ ชอบคนที่วางกรอบวางระเบียบ หรือการคุยด้วยกฎด้วยระเบียบ กับเขานะคะ เขาเป็นคนที่ ถ้าคุยกับเขาแล้วต้องมีด้วยเหตุและผล ถ้าไม่มีเหตุและผลน่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยด้วยนะ เป็นคนที่ชอบคนที่อยู่สังคมพร้อมที่จะให้เขาได้เติบโตในด้านความรู้มากๆ ด้านเสียของเขาอะค่ะ เขาเป็นคนตรง ตรงแบบไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเลย แบบน้ำใสๆเลยอะค่ะ ทำให้เจอคนเอาเปรียบได้ง่าย หัวดื้อ เพราะว่าเขาเชื่ออะไรแล้วอะ เขาจะไม่ค่อยแบบเปลี่ยนแปลงอะไรได้ง่ายๆ ดังนั้นก็กลายเป็นว่าดูเหมือนเขาเป็นคนหัวดื้อหัวแข็งเลย เข้าใจอะไรสักอย่างต้องพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีก ยอมหักค่ะ แต่ไม่ยอมงอ ถ้าใครทำให้เขาเสียใจนะ เขายอมตัดขาดเลย แต่ถ้าให้เขาง้ออะ เขาไม่ยอมนะ